วันนี้นะคะ มื้อเที่ยงวันนี้เราจะมาทำ กุ้งผัดกระเทียม ใส่มันกุ้งจากพลอยโฮมเมดนะ เริ่มต้นด้วยในน้ำมันหมูที่เราเจียวเอาไว้ ใส่ไปนิดหน่อย ไม่ต้องมาก น้ำมันหมูบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า ตามด้วย กระเทียมสับนะคะ เยอะหน่อยเยอะหน่อย ของมันชอบ
มันกุ้งมันปูกะไก่ถั่วอบสมุนไพรก็มีนะจ๊ะ กากหมูตับบดเห็ดบดทุกอย่างมีหมดสั่งมาเลยจ้า
พอกระเทียมเริ่มสุกนะคะ ใส่มันกุ้งที่ตอนนี้ขาดตลาดอยู่ ใส่มันกุ้งลงไป หืมหอมมาก กุ้งนะคะที่เราเตรียมไปแล้วนี่ดูดิมันกุ้งกับกระเทียม แค่นี้ก็ดูสุดยอดแล้ว ใส่กุ้งไปเลย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว อืม นี่ ใกล้สุกแล้วนะคะ หอมมาก คลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะ เสร็จแล้วนะคะ กุ้ง กระเทียมมันกุ้ง ว้าว
สมุนไพรก็มีนะจ๊ะ กากหมูตับบดเห็ดบดทุกอย่างมีหมดสั่งมาเลย
นี่ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ โอ้โห กุ้งเด้งๆมีมันกุ้งหัวเยิ้มๆเอาตกไปจ้ะ คลุกกับข้าวนี่ตักมันกับกระเทียม โรยด้วยกากหมู แห่งความมัน โอ้
พวกเราชาวเน็ตมากินข้าวกัน พลอยพลอยโฮมเมดพวกเราชาวเน็ตมากิน
ในข้าว
มันกุ้งมันปูกะไก่ถั่วอบสมุนไพรก็มีนะจ๊ะ
อืม คำใหญ่มาก
กากหมูตับบดเห็ดบดทุกอย่างมีหมดสั่งมาเลยจ้า
อืม อืม
พลอยพลอยโฮเมพวกเราชาวเน็ตมากินข้าวกัน พลอยพลอยโฮเมพวกเราชาวเน็ตมากินข้าวกัน
ไม่ไหวดีมาก
มันกุ้งมันปูกะไก่ถั่วอบสมุนไพรก็มีนะจ๊ะ
ดีเกินไปละ
กากหมูตับบด
กินแค่แบบ
ทุกอย่าง
ซอสเปล่าๆกับข้าวสวยร้อนๆก็แบบฟินมากแล้วอะ
สั่งมาเลยจ้า
ยิ่งใส่กากหมูก็ด้วย กากหมูเป็นชิ้น อืม อร่อยมากค่ะ